ฆาตกร
มิกพี่มีวิธีแกล้งคนได้มิก
ตามมา ไม่เอาระเบิดนะ
ตัวอะไรวะ
ไปเชี่ยคนเฟซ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 
ยิ้มยิ้มรักกดเฟ
ก็เฟซ
ไอ้เหี้ยไมเคิลไอ้สัตว์มาจริงด้วยไอ้เหี้ย
ไมเคิลเลย
มันมาจริง
แล้วเครื่องวิ่งแล้วตึ้งไปไปไป
โกดเฟส โกดเฟส
เอาเฮ้ย
มันมาจริงนี่
โอ้ยโกดเฟสมึงวิ่งเลยอะ
โคตรเฟซเฉยกูได้ยินเสียงตึ้งตึงตึงเลย
แล้วมันโคตรเฟซอะมันไม่ได้ยินเสียงเว้ยผมก็เลยหลอน
มันจะคำสาปนะมันจะคำสาป
โกดเฟสแล้วกูแกล้งปล่อยตามไปนะ
มันถอนโทเทมวะ
มิกแม่งรีบแอบตู้เลยไอ้เหี้ย
ไอ้บิวใครอะไอ้บิวที่เราเห็นอะ
โดดตู้อย่างไวอะ
มันถอยหลังอะมันไม่อะ
ไปปั่นเลยมิกปั่นเลยเครื่องเดิมปั่นเลยเดี๋ยวไปช่วยปั่น
แมงมุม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 
แมงมุมคือ
แมงมุมนะแมงมุมนะแมงมุมนะ
แม่มด
ก็คือมันต้องตีเพื่อลด stack มาเอ้ยมิกปั่นไปเลยมิกเดี๋ยวพี่ปั่นเครื่องอื่นให้
โอเค
กดเฟสกดเฟส
มันไมเคิลมันตามผมมาแล้วมันก็ถอยหลังคืออะไรวะ
เกี่ยวขามุงไหมมันจะวิ่งไวขึ้น
มุม
ระวังมันเฟสสามแล้วกันนะน่ากลัวกูบอกเลย
มาปั่นเร็วมาปั่นเร็วมาปั่นเร็ว
ไม่เป็นยังไงวะ
เฮ้ยไปหามิกไปหามิกกันไปหามิกกันไปหามิก
มาดิมาดิ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยมืดมาเลย
มันน่าจะดูดแล้วก็วิ่งไปตีปกติเลยมั้ง
กูพาเลตบ
มันดูดแล้วก็ถอยหลังคืออะไรวะ
แมงมุมขาแมงมุม
ก็คือมันหามุมไหมมันจะวิ่งไวขึ้น อะไรเงี้ยแหละ
โอ้โหโดนแล้วใครโดนไล่
มิกไงล่ะ
ปั่นให้เสร็จปล่อยก่อนแพ้ปล่อยก่อนแพ้เมื่อกี้มาร์คแพ้แล้ว
เอาเผื่อปล่อย
โอ้โห
พี่อยากแพ้ไหมเดี๋ยวผมจัดการให้
ปล่อยก่อนแพ้ปล่อยก่อนแพ้ปล่อยก่อนกูยอมแพ้ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
เฮ้ยล้มสองแล้ว ตีขาแมงมุมด้วย
มันไปไล่พี่ปิงแล้วมันไปไล่พี่ปิงแล้วพี่ปิงมันไมเคิลแจ็คสันแล้วเนี่ย
ปาร์ตี้ไหม
เฮ้ยแฮกรูน
ใช่ไงแฮกโลนนะ
ไม่ใช่เอ็กลูน พี่ปิงมันออกไปแล้วออกไปแล้ว
รีคอไว้รีคอไว้รีคอไว้เดี๋ยวไป
เดี๋ยวฉีกให้เดี๋ยวฉีกให้
ฉีกยังไงพี่ฉีกถุงเลย
ฉีกขา
ฉีกยามั้ง
โอ้ยผมได้สปินทำไมผมใจไม่ได้เนี่ยคานอยู่มันต้องใช้สปินได้ดิวะ
ไม่ได้เลย
<laughs> ไม่ได้อยู่แล้วดิ
แตะเลยไปแตะเลยไปแตะเลยดวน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 
อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆดิหิวไม่ได้
เฮ้ยแต่ผมตอนเร็ว
เฮ้ยกูอยู่แมสเอลทีกูเล่นไม่ได้
ผมก็ว่า ผมก็ว่าอยู่ทำไมผมไม่นี่ไม่ได้วะมายิงไอ้มาร์กก่อนไหม
ผ่านได้เสร็จเลยเร็วๆ
ไอ้มาร์กเล่นลุงบิวเหรอวะเออกูลืม
กูมีบอลโลไทม์
พี่อยู่แมสเอลทีพี่
แต่
ทำอะไรไม่ได้ไปหมดแล้วเยสเสร็จกู
หมด
ไอ้จี๊บไม้
หาโทเทมไฟ
ไอ้เหี้ยหมุนผิด
โถเทมไฟทำเหี้ยอะไร
อยู่หลังบ้านเล็ก อยู่หลังบ้านฟ้า
ดู
ไอ้เหี้ยปล่อยก่อนแพ้มันตุ้มตุ้ม
หลังบ้านฟ้าหลังบ้าน
มันเลยพี่ปิงยาวเลยน่ะเดี๋ยวผมดูไว้ให้
อยู่หลังบ้านฟ้ามิ
เฮ้ยถอดไว้ถอดไว้เผื่อ
พี่ปิงบน
ไม่มา
มีโนวัน
บ้านฟ้าเออ
ถอดไว้เผื่อมีโนวัน
หลังบ้านฟ้าวะ
ถอนไปสองอันแล้วนะโทเทม
เออ
ไล่กูอยู่ไล่กูอยู่
ต้องถอยเกียร์อะสามปะ
ปั่นอยู่ในโกดังนะตอนนี้
ขี้แตก
มาเดินติด
ไอ้วิกเล่นเมกวันเปิร์กมันเนี่ย
มันเปิร์กที่อะไรกูเอาสปรินแทงหลังเอาท่านั่งยองขี้แล้วก็
ตียัดไม้
เป็นขี้หมด
เอาขี้เฉย
คำหน้าต่างตามมาละบัตรลัดขึ้นแล้วต้องตัดบัตรลัดละ
เอ้าจะวิ่งทำไมมึงปล่อยคีย์บอร์ดเลยวิ่ง
เอ้า
เอ้า
คีย์บอร์ด
ตายเลยอุตส่าห์หลอกความไม้ จะตัดบัตรลัด
โอ้โหพี่พิงไม่ห้าเครื่องแล้วว่า
เดี๋ยวไปดูโทเทมในบ้านก่อนดีป่ะ
บัตรลัดมันขึ้น
ยัดไม้เหรอ
ไม่ยัดไม่ยัดไม่ยัด
มีโทเทมไม่มีโทเทม
ไม่รู้เมื่อกี้กูเล่นไม้เทพ
ที่หายแล้ว มันรู้แล้วว่ากูอยู่นี่เดี๋ยวกูไปช่วยพี่ปิงเอง
ว่ามาหาเร็วมาหาเร็วมาหาเร็ว ไอ้ยาคือวิธีเนี้ยกูไม่น่าใช้กับวิกเลยเหี้ยกูน่าจะแบบต้องเล่นกับใครสักคนหนึ่งสองคนน่ะแล้วใช้ไปเรื่อยๆอะจนครบทุกคนน่ะ
ไปอีกฝั่งแล้วไปอีกฝั่งแล้ว
ไอ้กูเล็ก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 กู
โดนเฟซไปแล้วมึง
โอ้ Ghostface Ghostface แม่งเสียงเพลงไมเคิลขึ้นเลยเหี้ย
ตึง
ตึงตึงตึงหิวเลย
ใครได้ปั่นเครื่องตรงโกดังให้หน่อยดิ
เฮ้ยมาลุงบิวมาลุงบิวมา
กูนึกว่ามาจริงที่กูจะวิ่งกลับแล้วเมื่อกี้
เกมพี่ปิงดีไหมมาร์คแบบ
เครื่องนี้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 
ไปปั่นในโกดัง
เฮ้ยต้องแตะโอ้เชี่ย ปั่นไปเลยปั่นไปเลยปล่อยก่อนแพ้ปล่อยก่อนแพ้เอาไอ้เชี่ยกูชนะอะไรอย่างเงี้ย โอ้เฮ้ยผีมัน
พี่ครับ มันเฟสสามนะอย่าลืม
เอาก็ปล่อยก่อนแพ้ก็กูยังปั่นอยู่เลยนะ
เอาเรื่องของพี่เลยผมไปแล้ว
เอ้าชิบหายแล้ว
พี่อยากทำอะไรก็ทำมาตอนนี้ผมไปแล้ว
อยากชนะ
อุ้ย
เออ ไป
งูมันหลอกไป
ชัยชนะอีสปอร์ต
บล็อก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 
ห้อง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 
บอกนี่มึงนอนนอนคู่เลยนะ
ดมยาไอ้เหี้ย
อย่าอย่า
เชื่อไหมว่าลุงเบียวเนียน
เฮ้ยปล่อยก่อนแพ้ปล่อยก่อนแพ้
นะขอให้
เออเนียนจริงเชื่อ
โคตั้งใจ
ปล่อยก่อนแพ้ปล่อยก่อนแพ้
ดังเข้ากระดังเข้ากระดังมาเขาเลยมา
เอ้ยพี่ปิงเดี๋ยวผมอ้อมไปครับ
โอ้เฮ้ยปล่อยก่อนแพ้กูชนะแล้ว โอ้ยเฮียกูยอมแพ้ก็ได้ไอ้สัสไม่เดี๋ยวกูชนะเดี๋ยวพวก
พี่ต้องรอดพี่ต้องปลอดภัย
พี่ปิงมันไล่พี่อ่ะ
เฮ้ยปัดเครื่องในปัดเครื่องตรงนี้ปัดเครื่องตรงนี้
เสร็จแล้ว
นี่นี่ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้
ลากเข้าไม้นี้แล้วกัน
ไปหมดดีว่าปลอดกำบังอ่ะ
ทันปะวะ
พี่ปิงมันไล่พี่ยาวเลย
การนั้นเอามา
วางมา เฮ้ยตรงนี้ใกล้เสร็จแล้วตรงนี้ใกล้เสร็จแล้ว
เอาไปเสร็จแล้วกูหาโทเทมแล้ว
เออโอเค
โนวันปุ้ง
พี่ปิงยื้อไว้พี่ปิง ไอ้เหี้ย
มาช่วยพี่หาโทเทมหน่อย
เดี๋ยวพี่ปันต่อให้
ทุกคนครับ
ถอนไปสองอันแล้วโทเทมอ่ะ
มันต้องกูมันต้องกู
ไปเอาหลังไปแนบมันเอาหลังไปแนบมัน
เอา
ไปดีเอ็กซิส
ไอ้เปิดประตูไกลนะไม่
ไม่มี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 
โอ้
เปิดประตูไกลนะไม่ได้เปิดประตูบ้านเลยนะเปิดประตูไกลนะ
ดูอะ แล้วกูอยู่ใกล้ใกล้เสาเลยนะตรงเนี้ย
เดี๋ยวผมไปช่วยให้มีบอลรถไถ เฮ้ยเจอโทเทมไฟ
เออ
เอ้ย
โฮเทมมาเฮกรูนเฮกรูนเฮกรูนไงเฮกรูนเฮกรูน
ถอยไหม
ถอนไปก็ได้เฮกรูนเราปั่นกันเสร็จแล้วอะแล้วมันเป็น perk โง่ๆตอนนี้
เดี๋ยวมันฮุกเนี่ย
เมกโทมัสแม่งทิกไว้อ่ะ
ประตูไกล99วันนี้สุดโทเทมไฟก็แตกหลังจากที่ปั่น5เครื่อง
ทุกคนครับทุกคนครับเฟส3อีกแล้วไอ้เหี้ย
กู
ไอ้เหี้ย มาร์คมึง
Borrowed Time
99 99แล้ว
ตัดนะ
Borrowed Time กูไม่มีประโยชน์แล้ว
เฮ้ยอุ้มไปเลยอุ้มไปเลยอุ้มไปเลยอุ้มอุ้ม
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลยอุ้มไปเลย
มันก็ทำมีประโยชน์อยู่
เอาแล้ววิ่งมาตรงพี่อะ
พี่อยู่ไหน
เนี่ยตรงเนี้ยกวักมือให้มิกดูแล้วเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยไป
กูไม่มีประโยชน์แล้ว
กวักมือให้มิกดูอะไรผมนี่แหละเป็นคนโดน
ปุกปุยล้ม
เฟสหนึ่งเฟสหนึ่งเฟสแรกเฟสแรก
อยู่ให้อยู่ให้
พี่ปิงอย่าเดิน
ไม่ขึ้นสกินนี่มันขึ้น
โอ้ยเหี้ยไปแล้วไอ้ซัด พับได้พับโอ้โห
วางไม้วางไม้ประชด กูยืนนิ่งรอมึง
นี่
เอาไปนะมาร์ค
แม่งหลอกอย่างเดียวเลย
กูโง่อันนี้โง่อันนี้โง่ มึงมาเอากูดีเร็วๆมันไปหาพี่อา
เราปลอดกำบังหมดอ่ะ มันกลับมาเฝ้ามันกลับมา
อ๋อหน้าหยีอันนี้หน้าหยี
โอ้ยเหี้ยล้มไอ้สัตว์ล้ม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 
ปลอดกำบังหมด3 2 1
ถ้ามึงหมดนะไอ้สัตว์1 2 3หมดปึ๊บอ๋อยังไอ้เหี้ย
ยัง
นี่กูรักทุกคนนะเนี่ยกูอุตส่าห์เลยมาช่วย นี่กูแขวนรอบสองได้ไหม
ไม่ พี่อยากจู้เฉยๆ
ไม่กูอุตส่าห์มาช่วยโอ
หมดพอดี
เอ้ย้ช่วยกูที
ช่วยเร็ว
ให้ไปแล้ว
ช่วยกูด้วย
หน้าด้านหน้าด้านเลยหน้าด้าน
โหทุกคนเจ็บใครก็ได้วิ่งมาดึงคนนึงใครก็ได้ใจกล้าหน่อย ใจกล้าหน้าด้านวิ่งมาดึงหน่อย
ผมเอง ชีพให้
กลับไปกลับไปกลับไป
โอ้เชียเอ้ยล้มสี่นะ
อีก
เออต้องใจกล้าหน้าด้านมาดึงอ่ะ
เรียบร้อย-4
เยอะ
ชัยชนะอีสปอร์ต
ตายยาก
ไม่ได้ใส่ลูก
นะครับ เอ้ยเดนฮาร์ดว่ะเดนฮาร์ด
ดึงดึงดึงเลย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 
พี่บิงจำไว้นะโค้ดเฟส
กูไปแล้วไอ้เหี้ยไม่เอาแต้มไอ้เหี้ยไม่ช่วยใครแล้วกูรอด ไปแล้ว
รอนะเว้ย ดูคนเรานะ
ให้ดูคนเราดีอะไรเหรอ
ไอ้เหี้ยเขากลัวแบบแรงไม่ขึ้นไหม
เฮ้ยช่วยไม่ได้มันช่วยไม่ได้จริงๆอ่ะเดี๋ยวล้มเพื่อนเดี๋ยวล้มเพื่อน เฮ้ย
เพื่อนรอบหน้าประตูอะ
เฮ้ยเดี๋ยววิ่งกลับไปช่วยวิ่งกลับไปช่วยแล้ว
ไปแล้ว
กลับไปช่วยแล้ววิ่งกลับไปช่วยแล้ววิ่งกลับไปช่วยแล้ว
ลูกมาลูกมา
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ไอ้มี่ขายไม่ที่พี่ปิงดิ
มันหาใครวะ
วีรบุรุษมาแล้ว
ไอ้แต่ได้
วีรบุรุษมาแล้ววีรบุรุษมาแล้ว
ไม่หิวตัวเองกับเราอะ
เป็นวีรบุรุษ
ไม่ มันช่วยผมเร็ว
ทำไมกูต้องทิ้งน้องวะเห็นนะกูเป็นคนรักทุกคนมันเร็ว
เดี๋ยว
ตามมาเอ้าไอ้เหี้ยจะขยับทำไมกูล้มให้วิ่งหนีไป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 ดีไปกูเฟสสุดท้ายแล้ว
มีบอลโล่
กูเฟสสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ยกูสารักพวกมึงกูสาเดินกลับมาช่วยไอ้เหี้ย
รีครบดิรีครบรีครบ
กูนอนรีโคฟอยู่ไอ้เหี้ยกูนอนตำแตงมั้งไอ้สัส
เหี้ยแล้ว
แขวะกูตายแล้วยังไม่น่ารักน้องเลยสัส โอ้ยเหี้ยไปช่วยไหมไอ้เหี้ยเราออกกันไปเลย
เอ้าทำไมกู
เอาปล่อยออกมาอ่ะ
เอา เฮ้ยรักตัวเองเนี่ย ความแฟนเป็นเหตุสังเกตได้ถ้ามึงไม่รอดสองกูกำหมัดนะ กูขอรอดสักคนหนึ่งอ่ะ เออเรียกว่าให้แรงน้องให้แรงน้อง
โอ้ยไอ้มาร์ค
ยืนหน้าไดฮาร์ดแทนอ่ะ
ไอ้มิกแม่งปล่อยมือ
ผมไม่ได้ปล่อยผมกดแล้วเมื่อกี้อะ
มันจะไปอุ้มเลยแม่งปล่อยมือพอดีเลย
ไอ้วิกรีบกดเกิน
ไม่แรงกูไม่เห็นแล้วแรงกูไม่ตก เนี่ยกูทำเพื่อนน้องเห็นไหมน้องน้องไอ้เหี้ยแล้วกูทำเพื่อนน้องไงไอ้เหี้ยกูจะทิ้งคนอื่นทำไมวะแรงกูแรงหนึ่งอยู่แล้วกูขึ้นไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
น้องไม่ตาย
เห็นไหม
โอ้โห
กูรักทุกคนขนาดไหน